กินแบบนี้เถิงนะ
กินบ่ดิบมันเขาก็ ตาเนี่ย
ก็แต่ได้กินน้ำในผ้า
ตาหมู
เขาได้อยู่ ตามเป็นนะชุ
ตัวปิ้งกันยังอยู่
เยอะๆ ปีอีนะ
ตัวปิ้งกันยังอยู่
ปี
อืม
ได้ตัดไม้แล้วเฮ้ย
ปีที่สองเอง
ขังงานได้ละ
แจ่วกับบักแซ่บๆมาทุกคน
บออีเสิร์ตบอในนั้นเสิร์ต บอกไปหาโลกก็ยากถ้าเดินหน้า
กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆ มื้อที่สองของการอยู่ป่าแล้วทุกคน เมื่อคืนนี้นะหมานหมูนะทุกคนและนะ เอาหมูไว้อยู่เถงเถงเถอะในพานใหญ่ในพานใหญ่เนาะ
ในพาดโอ่ง
แต่นะซุมเฮาย้างลงมานอนพีแล้วนะสีพากันเก็บเครื่องเก็บของแล้วนะไปพูนทุกคนนะไปเฮ็ดโคหมูแล้วก็สิออกมือบ้านเลย บ่ได้นอนสองคืนซ้ำได้นอนคืนหนึ่งคือเก่าทุกคน ไปเฮาสีไปหาเก็บเครื่องเก็บของทุกคนเลย ตอนนี้กะ เช้าๆอยู่ เขาวัน เบามานเพื่อกะได้ยินเสียงไก่แล้วครับ ไปเบิ่งไก่ทุกคน
ประมาณกับบาเท่มาหมดแล้วดิเพื่อเป็นอันนี้
เสเอเพิ่นใส่ข้าวทุกคน
ลุ่มมาละ
สบายดีทุก
ไปเอง
ป้า
เข้าตีมือ
มันจะเป็นมวยสลักมวยสลักเลยรุ่นนี้นะเฮ้ย
สลิก
เฮ้ย
สลิก
สลิกบ่
เธอสิ
สลัก
เสียน้ำเลยก็
สลัก
สบายดีทุกคน
กำลังเก็บเครื่องเก็บของนะเครื่องเฮากันทุกคนหลายแห้ง
เดี๋ยวติดนี้เข้าไปนี่ก็
ของสะพันกับ หลือละ
โอเค
อันโอ้นี่กะสิไปแก้ใส่กันบ่รถไว้ นอนเมื่อคืนนี่กะบ่หลับทุกคนเลยหนาว
รับแล้ว
หลับละ ลึกแค่ได้ ไปแกอู้แบบเป็นคนรับยากได้นะทุกคน อยู่เฮิรนกับ บ่ค่อยรับบางทีกะ
ตัวนั่งเนี่ยเคยตัวนี้อยู่นี่นะ
มองกะเฮาบ่ได้กู้แล้วทุกคนเฮาสิอั่นออกไปพุ่นเลยบ่ทอนยังขี่มาพี่
กองตัวนะบ่
บางทีบ่ทอนเราบ่ได้มือนำ
อ่ะกองนะ
เอาเครื่องมาฮอดฟ้านี่นะทุกคน เสียนขับรถออกไปกับบ่ไล่ทุกคนเลยสะแอกับบ่ทอนยางขึ้นลัดนี้แหละซุเฮาสิขี่รถไปพุ่นเพราะว่าเฮาได้มือเลยนะ นะเบิ่งรถกันนะโมะ เมาะ ขี่คันนั้นทุกคนอย่าไปก่อนเลยเด้อจักทางได้ อ่ะ ตอนนี้ขี่รถมาฮอดดันหมู่บ้านลับแลแล้วทุกคน บ่ไล่ยันนำหน้าไปสองพันบ่จักทางทุกคน แบบสาวพันกับบ่ไล่ขี่รถมาเนี่ยเป็นทางโค้งทุกคนเลยโค้งลงทางเมื่อแล้วก็โค้งขึ้นมาอีก เออเขาสะเอเพิ่นยางลัดขึ้นมา จักเขาท่าอยู่บ่เลยทุกคน คือป้าขี่หิน ทึกกระทึกสิ ขี่ไปบ่ได้บ่ ซื้อกันอีกทีอยู่ มาฮอดเถงในพานใหญ่ทุกคนตอนมาบ่ได้ขี่กันบ่ได้คอยถ่ายสำทางเนี้ย
ห่างกันแล้ว
อืม นี่พันใหญ่สบายดี
สบายดี
นึ่งข้าวก่อนเลยเนาะ
อัน นึ่งแล้วจุงคอยนะ
เอาลงเนาะ
บรรยากาศทุกคนเอาหมูลงไปเฮ็ดโคทุกคน สะพานยางเอามาตะถิงปะ อ๋อ แล่นมาแล้ว
เล่นยังมาทัน
ยังบ่ทันปะ สบายดีพันพันหมานเนาะ
ดีใช่ไหมดี
หมานสมซื้อ
โคหมูได้มันนี่ได้
เนาะอือ
ทอนจับให้แล้ว
สิได้กินกับมื้อนี้แหละ ลงมาฮอดบอนนี่นะทุกคนบอนเฮาสิเฮ็ดโคนะ ยางมันนี่ก็ไกลเติบ
หาปืนมาเฮ้ย
บ่ไหลก็บ่ทนหามลงมา
ข้าว
กำลังเตรียมหาฟืนทุกคน บอนนี้กันมันเหมาะกับน้ำได้นะ
เอาได้ตัวก็ดี
นะทุกคน ครั้งแรกของสะพานได้สะพานหมู
แล้วยังไม่
สะพานตีนมัน
ตัวความจริงหรือหายมาปี
วุ่นเลย
ทางนั้นหาฟดทุกคน
ไอ้ซี่หาโคตรได้
เธอได้
เอาคนไปอยู่ไทยโลดนะหักมาเลยเออปอต้อง
ได้ยินได้ยินได้เสียงโหนมัน
เออ คอยกุ้งโก้ได้ไหม
คนดก
ปีไม่ได้ปีเท่าไหร่มอลอย
ฮะ
หมอกง
มีเสียงมาหอมีเสียงว่างคน
ลอย
มา
โอ้ยสูบยังเพ่งกูแล้วก็สูบกูดิ เหลือกระโดด
ผมยังเลือกถึง
น้อยนะ มาตะฮักบ่มา
คือไม่ได้ยินได้มาตะฮักกระไฟเนี่ยบ่
ไปจะมันโป่งไป
แล้วก็ตัวท้องโวกแล้วเตอร์มันเถอะ
เออ
หักตูดหมูนั่นหรอก่อน
เอาออกมาเลยทุกคนกำลังขูดหนอยู่
ตูดหมดทุกอย่างเลย
ทางนั้นเลยพัด
ทุกอย่างที่
ทางนั้นนะพ่อปะ
ว้าว มือเขาจีแล้วก็
ทางนั้นกำลังขูดอยู่ทุกคน กำลังเตรียมสถานที่
เออนึ่งเล่นน้ำมาอยู่
น้อยกระนักเด้อ
เดี๋ยว ขาไม่เห่า ปาดเส้น เอฟซีปาดเส้นเป็นเบงมันนะ แตะลงไป แต่ตุกมาเถอะเนาะ
ถ้าเอาเพบ่
เลิศเลิศเป็นแต่เสื้ออยู่ป่ะ
เออยังตกโค้งอยู่ได้
เลิศเฮาโค้งมันนะ
ถามก่อนบ่ถามก่อนนะ
ก็ยังไง
มานี่
อยู่
เขากำลังสำเร็จ
อยู่ทีมงานเนี่ยโอ้เขาเซฟมันแค่แล้ว
เดี๋ยวมองแค่
ได้ป่าได้ยังมาจัด
แค่เฮ็ดกินอร่อยบ่นะ
จัด
มามา
รีวิวละ
แคลอรี่ในร่างกายที่ให้มีพลังงานในการทำงานแต่ละวัน
อันนั้นเฮ้ยได้
เอ้า
เสียบโคตร
หรือว่าจะ
โทรแจ้วกันนะสองโถ้ยพวกเฮ็ด
บ่คือตัวสั่นเขาเขาได้อยู่อยู่ไหมันแล้วเนาะเขาส่วนมันมันนั้น
เออบอก
ไม่ไม่ตัวอยู่
มาเยอะเรากิน
เฮ้ย
มันโทรไปอัดเอาแล้ว
อันนั้นแล้ว
ครับ
กินให้เบิ่งอีกนะ
เดี๋ยวพาแม่วะ
ได้อันนั้นเสือได้
ไข่ครับ ไข่หำมัน
เออประสานมั้ยเสือแล้วกองเสือ
ทำทำหมูด้วย
หำหมูสด
ของห้องได้ทางนี้จ้ะ
เยอะแล้วบอก
ปิ้งปิ้ง
เฮ็ด
เข้าหึง
เอ๋เขาสิปิ้ง
นี่นะ
ไปได้
จ้าแล้วนี่จะมีย่านรถไฟเลย
เขาซอยจุละ
ตอนนี้สอนมาทอดเลยนะเดี๋ยวนี้เด้อ
แซ่บบ่ไร
เอาปิ้งเนี่ย
แม่นพอแล้วบ่
วิชาวิชาตามล่าหมูป่าก็ได้แล้วเนาะยังแต่วิชามันผ่านไฟแล้วบัด
งานเฮาก็กำลัง
ไปปิ้งสุดอย่าฟืดเนาะ
ปิ้งเด้เสือโลดทุกคน
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวนะ
ตัวจูเด้เสือโลดเด้
ใส่อีแล้วนะกำลังสิปิ้งทุกคน เอามองเลยเฮ้ย
น่าเอาบ่อนต่อของบ่หมา
นั่นเนาะสองปิ้งทุกคน
ต่อพี่ก็ได้ย่างไฟไหม้
หล่อนคือน้องคอนมอนเอามาปิ้งโต้แบบนี้นะ
แล้วแต่ปิ้งก็ยากอยู่เนาะได้อยู่แล้วมันง่ายอยู่
แต่เด็กคือมันนั่นไม่คือไป
เฮ้เฮ้โอ้มันสุกเลยนะมาซอย
ไปเลยเดี๋ยวตามพอดี
นะพันเอาเอาทั้งอันตัวมัดนะปิ้นเอาเนาะได้เสื้อมัดจึงบ่เสื้อไฟอืม
มันอะไรเนาะน้องน้องน้องผู้นั้นอยู่ในคู่กัน
แต่ผ่านเมื่อวานนี่เป็นในผ่านเนาะ
โอ้ย
เพิ่งพ่อบอกในผ่านรู้ว่ามัน
บ่ได้มันย่อยมันฮอดมันฮอดไว้
น้ำใส่ก็ยังไฟไหม้
มันมีมันโนยดิโนยสี่โซ่กูนะเนี่ยมันไว้เอฟหกพัน
มันเอาบ้านจะน่ากระทือนะมาไปมามาอยู่ฝึกเสื้อบ่ฝึกเสื้อบ่ ย่างสองปิ้งไปได้ย่างอยู่ได้
พันมาจ้าไปพัน
ถ้ากินบ้านเดียวมันคักๆเลย
โกนโกน
นี่คนเดี๋ยวตัวนี้ตัวเขาปิ้งก่อนตัวนั้นทันได้สุก
ตัวนี้เนี่ย
ปิ้งงานได้ไหม
ลองก่อนทุกคน
ถ้ากินบ้านเดียว
ท่านไปแล้วตัวนี้
มาเลยเดี๋ยวมางั้นค่ะตามตัวนั้นสุก
ตัวปิ้งยังย่างอยู่ตัวปิ้งยังย่างอยู่
อืม
ได้ตัดไม้แล้ว
แบบนั้น
ตัดไม้
บ่เดี๋ยวแซ่บเลยทุกคน
แบ่งตัวโทษ
ยังไม่เคยกินหมูป่า
ตัดไม้เอ็ดจอกตัวนี้เนี่ยเสือเลิศปะ
บอลเชื่อ
จงเป็นเชือกกันย่าง
เชื่อปะ
ตัวนั้นแหละ
เออเชื่อ
ปุ๊บตัวนั้นปิ้งถ้าได้สุก
ไหนละ
ยิบก็จะ
ไฟอันนี้เชื่อว่ามีกูนะ
เสือโรสสองต้น
หำมันกัก
คำที่สองทุกคน
หมูคนเลย
ปิ้งมาเลยทุกคนตัวชุบพันเอาไปปิ้งอะไรบทุกหักมาเลยสำลา
แซ่บเนาะ
น้ำตก
อ่ะไปเช็ดบ้างจับเอ๊ะจ้ะแซ่บแซ่บเอาเลยเอาเลยสะพันกันเลยกันเลย
เน้นเลยนะนี่นะบ่มีน้ำมันเลยนะ
ตุ้ยบันนี้นะมัน
คักๆทุกคนเลย
อาหารดี
เบิร์ดกินแบบนี้เติงนะก็จะได้กินน้ำข้าง
ทางนั้นนะซกเล็กบอกเขาว่านะ
แซ่บได้มึง
นี่นายพานพาน
เฮ็ดเป็นนั้นสองผ้าคน
คุณในพานได้เลยนะไม่ในพาน
หนึ่งกับผ้า
เนี่ยคือของคุ้มเลย
เอาคน
เอาไหมเอ้ย
เอ๋มาดูแลสาวเอ๋นะ
โอ้ยไปแล้วแหละ
ไก่มือเนาะ
เอาไปจ้างโอ้โดน
มีดอกโคนจนว่านี่เพแล้วเพเลย
แก้วตกโป้งลงเลยพานคักนี่เหมือน
เอาแล้วนะกินลงมัน
ก้อยยังกินนะ
เอาเพผมมันใส่น้อยเด้
แบบร้อนเนาะพี่เก้แพ้พี่แก้
แต่ว่าเรื่องแซ่บสมแพ้ตัวนั้นได้ผ่าน
ลาบกินมาก่อนแซ่บแซ่บมันลาบ
อ่ะพอแล้วเด้อเอามา
หวานเลย
มันก็กินกินกินตั้งแต่มือไปปั้นข้าวปุ๊บ
เออ
แต่คุณนะ
พร้อมกันแล้ว
ทางก่อนเด้อ
ไม่กินด้วยทำกินไม่ไม่
ประ
เอามา
มาณ
เรื่องเอาพักนั่นไง
คือ
ไปดี
พันจะอิ่มไม่เคยจะมาหาตอนพักอันนี้ไม่ใช่พันจะอิ่ม
มันเนาะ
ที่บ้านผู้ไทยมันมาเนาะต้องผู้ชายมันแทน
เอาไปเชื่อรถก็ให้ไม่ได้
มีแต่ตัวแทนตัวแทนกินแทนนะมือนี้เลย
ได้อีกแล้ว
อ๋อไปแต่แซ่บ
เฮ้ยเฮ้ยนุ่งไปได้นะเฮ้ยตัวนะเฮ้ยนุ่งไปเลือดตัวนะ
ปีกที่สองก็ตามมา
เออถ่ายคอยนะคอยสิช่อยอันนี้
เอาออกไปใช้ตัวนี้มันก็ซอยมันแดง
เขาบอกปีกี้ตัวนั้นนะ
กินนะเจ้า
เออกินเลยครับโอ้ยตัวนี้เห็นเต็เป็นแต่แซ่บตัวนี้นะ อะไรไอตอนใหญ่โพด
จัด
เป็นโรคมาทอนฮะ
ครับครับ
เออเป็นเริ่มแล้วเด้อ
แล้วข้าวไม่ข้าวแล้วติดข้าวก็เป็นเห็นไล่เจอแล้ว
โหมามามาจิ้มน้อยเขาไปโจ๊กอะไร
ไม่ได้
จิ้มน้อยมา
เอาเอาเอา
ส่วนมันเลย
เรานะ
ยังอยู่ว่าปิ้งหนึ่งยัง
อ่าแล้ว
โน่น
วิ่งบนสังแอร์เพราะว่า
ฮอดโคบเดินฮอดโคบเดิน
แม่น
สะพันเด้
ตัวก้อนด่ะ
เอาก้อนก็
สองแล้วก็
เด้
ตัวก้อนกับต้นเดินนะ
อืม
แม่นวะ
งานแล้วได้ดิเสือลาแล้วได้
แม่นวะ
ใครเลยแล้ว
ลงเมื่อเกี่ยวเข้านะ
เกี่ยวข้าวเนาะ
เดินหนึ่งเฮ้ยต้นเดิน
ครบเดินเนาะ
นี่ก็ครบเดิน
พอดีเดินพอดีเดิน
เดินละโต๊ะของเรานี่เนาะ
ปีที่สอง
ขังงานได้ละ
เกี่ยวกับบักแซ่บๆ
บออีเสิร์บอในนั้นเสิร์บอกไปหาโลกก็ยากพาเดินหน้าจังไป
มันมา
เดินหน้าจังไปเอารถ
กินอิ่มเรียบร้อยทุกคนปลาก็เสพสุดยอดเลยทุกคนเลยกินแบบกินข้าวอยู่ป่าเลยกันหลายคนผัดกินหมูป่าอีกทุกคนนะ
เดี๋ยวสิเฮ้อเอฟซีมาแต่ไทยเฮ้ยหลาน
เอเพิ่นยังบ่ลุกอยู่ ปิ้งอีบอมาขอเอาไปปิ้ง มาปิ้งอีปิ้งที่สามที่สี่ บ่หลายไปเลยบัด เพิ่นก็อิ่มหลายได้แล้วนะ ฮึบ
หมูประตูของห้าลูกเว้ย
บรรยากาศ ลุกบ่ได้แล้วจ้ะเอนะ แบ่งพูดเรียบร้อยทุกคนเลยอัน ผ่านหำกับเบ้าทอนปั่นกันครึ่งทุกคนแล้วก็แต่ละคนกับมาแบ่งทีมงานของเพื่อนของมันทุกคนเลย สำคัญโคปิ้งอยู่
เฮ็ดเฮ็ดให้มันทื่อได้
แล้ว
เอ็กที่สองพูดพูดที่สองแฮงเอาลิ้นพูดนึงเอา
กำลังแบ่งพูดกับแอนกันเว้าโนโฮโมนไปนะทุกคนเลย
ฟังเสียงว้าวจะข้างอ่อนเฮาอ่อนเฮาเด้อ
ตาสเกมล้านล้านเลยเยอะบอก
นั่งทาน
เชื่อฟันที่
เฮ็ดซอยก็เฮ็ดบ่เป็น
จะเข้ากินคือว่าเชื่อฟันที่จนยี่มด
โอ้ยแม่ได้พ่อนสบุกินที่หมูนี่
เออกิน
ยกเลยยกอีนั่งกันปันนี้
ยกไปยกมาเมื่อแล้ว
ฟันอีกไหมจ้ะ
เอาว่าตัวกินนั่นนะเฮ้ย
ใจใจมาเลย
เรียบร้อยมามา
เออแล้วจังเลยแล้วจังเลย
เชะเชะ
เก่าก้อน
คอยกินแซ่บ
ปั่นพูดนะเอาน้ำหลัง
เอาแล้วแหละ
เอาก่อนเอาแล้วปั่นกัน
เอารถทั้งนั้นนะพอสามผู้
ได้ได้นะ
มาถงมา
อ่ะเก็บ
มาเลย
เก็บเก็บ
ทิศขาธงเด้อคุณละต้นต้น
เข้าไปชนะสิ
ประเภทกุ้ยประเภทถุง
แจ้งมา
เฮ้ยมันมาสอนให้ส่งไหมมายังเดี๋ยวมาปะนี่ก็ได้
โทษได้บ่
เอาไว้ได้
นี่เจออย่างนี้
ไปแล้วทุกคน
บ่หายบ่
ได้พูดนำขอบมกขอบใจ
เท่หน้าโทษถามยังจะบอก
ปากโกงเธอกูก็กิน
เดี๋ยวเรียบร้อยหิวเพื่อหิวมันบัดนี้
ดอยวะ
ได้หลายเจอทุกคน
บ้านน้อยบ่
เธอหน้าเธอหน้าได้พูดในยามเด้อเธอนี้ได้ดูลาอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลอยู่ตรงอยู่ป้าทุกคน
ไปหมดแล้วบ่
มาหอดเพลงในผ่านแล้วก็พากันนั้น เอาซีนทุกคนเลย เอาซีนมืออันเขาบ่ทอนกันยังบ่ได้มือทุกคนบ่ไล่กะถงนึงทุกคนเลย บางคนเขาบ่ได้มือกะเขาฟะมือนำสะพันขี่น้ำสะเอทุกคนสะเอมือนำไอ้คือเก่าบ่ทอนคนสีไปไล่หมูว่ะอ่ะสะพันมากะรอบนี้นะหมานทุกคนเลย ได้กินซีนหมูนำอ่ะบรรยากาศสีได้พากันอ้อมือทุกคนเลย ลงมาจะด่านเรียบร้อยทุกคนสะพันไว้ถ่ายซ้ำตอนลงมานะ สาวเอเพิ่นเป็นผู้ถ่ายทุกคนว่าอย่าถ่ายอยู่ตอนมาทุกคนแต่บ่ได้ถ่ายซ้ำแบตสะพันยังเหลือน้อยนึงก็เลยบ่ได้ถ่ายทุกคน ว่าสิเอาอันซีนหมูป่ามาสะพายแม่สะพันสะดอกทุกคนเลยแล้วก็บ่ได้ถ่ายซ้ำเอามาฮอดแล้วก็พอดีอันแม่สะพันนอนอยู่เอาหลานอยู่ทุกคนยังบ่ทันได้กินข้าวง่ายตอนสะพันมาฮอดนะก็เลยอันแม่สะพันเอาไปปิ้งกินละสามสี่โจททุกคนเลยแล้วก็โพสะพันมาก็นี่ก็ปิ้งกินอีกตอนหนึงทุกคนไปเฮามาเบิ่งว่ายังน้อยยังหลายซะเลยทุกคน ยังสภาพนี้ยังบ่ได้แบ่งเพิ่นทุกคนเลยยังบ่ได้แบ่งเอ้ยยังบ่ได้แบ่งอ้ายทุกคนมันเข้าตู้เย็นไว้มีตู้เย็นนี่ทุกคนถือว่าแบ่งกันกันหลายเติบทุกคนเลยนี่สีมาเทาะเบิ่งทุกคนว่ายังน้อยยังหลายสักเลยเนาะคันยังหลายจะพันว่าเยินเฮ็ดลาบมาทุกคน พันสีเฮ็ดลาบทุกคนเยอะแม่เฮ็ดสุกินผัดแม่เอาหลานทุกคนแม่บ่ว่างเฮ็ดลาบทุกคนสีมาต้มน้ำซุปก่อน บุญป้าเจ้าพันมีทุกคนขึ้นรอบนี้นะสุดก่อนพวกกะยังน้อยนึงยังบ่ได้กินนะทุกคนเลยเพราะว่ามันถือแฮวบ่ทอดแล้วนะมันรูดไปทุกคนบ่ทอดจะเจ็บใจเลยตอนนั้นกะนี่นะรอบนี้นะได้กินจะเจอทุกคนเลย <laughs> ตอนขึ้นไปนักอีนะเฮามาไปหาหน่อไม้เนาะทุกคนหาหน่อไม้กินหน่อไม้แล้วผัดได้กินเนื้อแบบนี้นะ เป็นครั้งแรกของสาวพันเลยได้กินหมูป่าแล้วก็ได้เห็นนะทุกคน แล้วก็ได้ไปนำมันทีมงานเขาเจ้าหลายๆคนนะในพานใหญ่ทั้งหมดทุกคนเลย โหคือหัวข่า ใส่เกลือ เป็นนม มาค้างกันเลย อึ๊บ เอาแต่หนังมาก่อนทุกคน สีไป โละเอาหนังมันนะ ยังสีสับบ่ฮะ มีดนะบ่ค่อยจะเห่านะ แต่มันเป็นอะไร น่าจะเอากระดูกไปใส่ทุกคนหม้อยัง ยังบ่ฟดคัก ได้ยังกินเนาะข้างๆบ้านสิเอิ้นถามแล้วเนาะ สะพันเล่มมาแถวกระดูกมาได้ทุกคนลืมใส่เลยได้หลาย หลังจากที่เฮานั่งซับอยู่แต่หึงเติบกันทุกคนนะแล้วจนได้เฮาก็ซับละเอียดเติบทุกคน ซับออก สีมาผากเสียงเอาทุกคนเพราะว่าตอนเฮ็ดนะอึกกระทึกขนาดหลานก็ให้ทุกคนเลย กาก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 เดี๋ยวมันบ่เป็นตาทุกคนสะพันเลยมาพากเสียงเอาแล้วก็ เฮาสิเฮ็ดลาบหมูกับ น้ำเฮาเดือดร้อนแล้วก็จนกระดูกเพิ่นมันสุกแล้วทุกคนเฮาก็เอาน้ำที่ร้อนๆนำมาตักโละใส่เลยหั้นนะ แล้วก็เย็นน้ำออกจนแบบซี้นเฮาสุกพู้นแหละ เฮ็ดก็บ่ค่อยเป็นปานเลยทุกคนจำสูตรน้องไผมาแล้วก็เอามาเฮ็ดทุกคน อันนี้จะเป็นพอสะพันทุกคนสะพันบ่ได้อัดคลิปอันนั้นก็มันมืดทุกคนเปิดแฟลชบ่ได้ พอสะพันกำลังซอยกระดูกนะเพิ่นสิซีมเบิ่งทุกคนเด้เพิ่นดีใจได้ที่กินหมูป่าเพิ่นบ่ได้กินแต่หึงแล้วทุกคนสะพันก็มาปรุงลาบทุกคนใส่มะเผ็ดก่อนแล้วก็ ข้าวคั่วแล้วก็คนๆๆแล้วก็ สิเอาผักใส่ตำหลังทุกคนเฮ็ดไปก็หอมไปทุกคนหอมทวนๆจึงลาบหมูป่าทุกคน ลาบหมูบ้านก็เคยกินอยู่ลาบหมูป่านี่แหละหึงๆจะได้กินทุกคน <laughs> นี่ กำลังใส่ผักใส่ใกล้สิแล้วแล้วทุกคนเฮ็ดนี่ก็ แบ่งกันอีได้ทุกคนเพราะสะพันบ่ได้แบ่งดิบนะแบ่งเอื้อยสะพันแบ่งอ้ายสะพันแล้วก็มีน้องชายเพราะทุกคนเขาอ้อนอนหน้า แล้วก็แบ่งมาทุกคนแล้วทุกคนเลย แบ่งให้เอื้อยแล้วก็แบ่งให้อ้ายแล้วก็แบ่งให้ น้องชายทุกคนเขาอยู่หน้าพ้นนี่เรียบร้อยทุกคนตักใส่ละอันนี้จะเป็นของสะพันกินน้ำพอน้ำแม่แล้วก็ไม่เท่าทุกคนมีหลานพร้อม หน้าตามันก็พาไปแต่แซ่บแฮงทุกคนมาเด้อกินข้าวคลิปนี้สะพันกาสิขอฝากไว้ส่ำนี้ทุกคนขอบใจผู้ติดตามและผู้รับชมไว้พบกันคลิปต่อไปทุก